Lightyear One จะเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความน่าสนใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง Lightyear One คือรถยนต์ต้นแบบ รถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร หรือ สี่ร้อยห้าสิบ ไมล์ ตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู แอล ที พี Lightyear เป็นบริษัทสตาร์ทอัพ อี วี จากเนเธอร์แลนด์ ได้นำเสนอแนวคิด Lightyear One ev รถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมีแผนที่จะเปิดขายในปีหน้านะครับ และทางบริษัทเพิ่งเปิดตัววิดีโอที่แสดงวิธีการทดสอบความทนทานของรถยนต์ต้นแบบ เพื่อเตรียมโมเดลสำหรับการผลิต Lightyear One คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ติดตั้งแผง Solar cell บนหลังคาที่มีพื้นที่ขนาด ห้า ตารางเมตร และสามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลวัตต์อาวต่อวัน ใช้ Battery ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์อาว ซึ่งจะให้ระยะทางอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไมล์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี Battery สามารถรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี ที่อัตราสูงสุด หกสิบ กิโลวัตต์ และการชาร์จแบบ เอ ซี สูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ อย่างไรก็ตาม จากความสามารถในการชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อวัน ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ เผลอๆในหนึ่งเดือน เราอาจจะชาร์จไฟแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น โดยที่ทางบริษัท Lightyear One อ้างว่าแผง Solar cell สามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ไมล์ต่อปี หรือประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรต่อปี Lightyear One ใช้วัสดุราคาแพง เช่น คาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบา และมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สิบ วินาที Lightyear One มีขนาดของตัวรถนะครับ มีความยาว ห้าพันห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตร มีพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตร และมีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีความน่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ ไม่ต้องง้อสถานีชาร์จไฟ รายละเอียดเพิ่มเติมเราจะมานำเสนอกันอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ